สวัสดีพี่น้องนะครับ พ้อกับหนุ่มร้อยเอ็ดเด้อนะครับ อยู่สถาบันวิทยาศาสตร์นะครับ นะครับ สถาบันนะครับ วิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับ พี่น้องนะครับ หนุ่มร้อยเอ็ดก็ได้มาทาง ม.บูรพานะครับ ก็ได้บรรยายภาพบรรยากาศนะครับ หน้าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ ทางทะเลของ ม.บูรพามาฝากครับ แต่หนุ่มร้อยบ่ได้เข้าไปนะครับ เพราะว่าย้านเวลาบ่พอนะครับ เอาเวลาย้านบ่พอเดินทางกลับนะครับ เอาเป็นบรรยากาศนะครับ เอาภาพมาฝากพี่ฝากน้องกันจักนิดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ได้เบิ่งกันทางยูทูบกันนะครับ สถาบันนะครับ นะครับ สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับ นะครับ เอาคนก็หลายๆ นะครับ มื้อนี้นะครับ คนหลายนะครับ พาลูกเด็กเด็กแดงมาเบิ่งนะครับ วิทยาศาสตร์ทางทะเลกันนะพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวหนุ่มร้อยเอ็ดจะเบิ่งข้างนอกกันนะครับ พี่น้องนะครับ เบิ่งข้างนอกกันนะครับ นี่จะเป็นโครงกระดูกของปลาวาฬนะครับ โครงกระดูกของวาฬยักษ์นะครับ ใหญ่บ่ใหญ่ก็เบิ่งจังซี่ล่ะครับ อยู่นอก หน้าแสดงอยู่ ม.บูนะครับ นะครับ โครงกระดูกมันนะครับ ก็คงสิใหญ่พอสมควรละพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพยายามจะจับให้เบิ่งกันทั่วๆ ไปนะครับ บรรยากาศนะครับ ครับ มาอยู่วงเวียนนะครับ ปลาโลมานะครับ หน้าสถานพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำทางทะเลนะพี่น้องเด้อนะครับ มาเบิ่งกันนะครับ บรรยากาศนะครับ รอบๆ กันนะครับ เบิ่งรอบๆ อาคารกันนะครับ นี่ครับเป็นหน้าอาคารนะครับ คนกำลังหลั่งไหลกันมานะครับ นะครับ คนกำลังหลั่งไหลกันมาหลายนะครับ พี่น้องนะครับ อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์หน้านะครับ หน้าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ สถาบันสัตว์น้ำทางทะเลนะครับ ปลาน้ำเค็มนะครับ บ่ปลาน้ำจืดนะครับ ปลาน้ำเค็ม บ่ปลาน้ำจืดเด้อพี่น้องนะครับ รอบๆ บรรยากาศรอบๆ ให้เบิ่งกันนะครับ ครับ สำหรับที่นี้ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทางพี่น้องทางยูทูบที่เข้ามาเบิ่งของหนุ่มร้อยเอ็ดเด้อนะครับ มาเบิ่งทางยูทูบหนุ่มร้อยเอ็ดนะครับ มีอาคารพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ ทางทะเลนะครับ ของ ม.บูรพา